คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้อง และในตอนนี้ทุกท่านก็กลับมาพบกับแอดมุมห้อง ในจัดมาเล่า EP ที่ 31 โอนิซันบะ ปีศาจผดุงครรภ์ ในบางครั้งบางครา ภายใต้สิ่งที่สวยงามบริสุทธิ์ เมื่อคนให้ลึกถึงภายในแล้ว สิ่งนั้นอาจไม่ได้งดงามอย่างที่คิด ยิ่งเมื่อสิ่งนั้นถูกปัญหาที่หนักหนาสาหัสเข้ารุมเร้า มันก็อาจอับเฉาความงดงามลงได้โดยง่าย พยาบาลผดุงครรภ์นั้นถือเป็นบุคคลสำคัญในสายตาของบรรดาหญิงสาวที่กำลังจะเป็นแม่คน ทว่าในเรื่องราวของวันนี้ นอกจากพยาบาลผดุงครรภ์คนนี้จะเป็นบุคคลสำคัญของหญิงสาวที่กำลังจะเป็นคุณแม่แล้ว เธอยังเป็นคนสำคัญต่อบรรดาหญิงสาวที่ไม่อยากจะเป็นคุณแม่ หรือเป็นไม่ไหวแล้วอีกด้วย วันที่ 12 มกราคม ปี 1948 ณ เขตวาเซดะ ในโตเกียว เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายได้บังเอิญพบศพเด็กทารกจำนวน 5 คน การค้นพบนี้เป็นที่น่าตกใจ และเป็นที่ต้องสงสัยของทุกคนที่รู้เรื่องอย่างมากว่า ศพเด็กทั้ง 5 คนนั้นมาจากที่ไหนกัน ใครเป็นพ่อแม่ของเด็กๆเหล่านี้ และเด็กทารกทั้ง 5 คนนี้เสียชีวิตลงได้อย่างไรกัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่เก็บศพเด็กทารกทั้ง 5 คน ส่งเข้าทำการชันสูตร ก็ได้รับผลการชันสูตรจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แสดงให้เห็นว่าการเสียชีวิตของเด็กทารกเหล่านี้ไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติอย่างแน่นอน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงพยายามรวบรวมหลักฐาน เพื่อทำการสืบสวนเหตุการณ์นี้ต่อไป จนกระทั่งในวันที่ 15 มกราคม ปี 1948 เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าจับกุมตัว มิยุกิ อิชิคาวะ พยาบาลสาวผู้ผดุงครรภ์พร้อมด้วยผู้สมรู้ร่วมคิดอีก2 คน ซึ่งได้ทำการสังหารเด็กทารกไปมากกว่า 100 รายแล้ว โดยศพเด็กทารก 5 คนที่เจ้าหน้าที่ค้นพบนั้น ถือเป็นเพียงเหยื่อส่วนน้อยที่พวกเขาได้จัดการไปเท่านั้นเอง เหตุที่ทั้ง3คนลงมือกระทำการเช่นนี้ พวกเขามองว่าล้วนเป็นเพราะความยากจนของประชากรส่วนใหญ่ในยุคสมัยนั้น การกระทำของพวกเขาหากจะผิดก็นับว่าพ่อแม่ของเด็กเหล่านั้นเองย่อมมีส่วนผิดด้วย อย่างไรก็ตามมิยุกิไม่มีทางยอมรับว่าทั้งหมดทั้งมวลของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ มันเป็นความผิดของเธอแบบเต็มๆ 100% อย่างแน่นอน ย้อนกลับไปในปี 1897 ที่เมืองคุนิโทมิ จังหวัดมิยาซากิ ประเทศญี่ปุ่น มิยุกิ อิชิคาวะ ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา ชีวิตในวัยเด็กของเธอไม่เป็นที่เปิดเผยเท่าไรนัก แต่ก็นับว่าคงไม่แย่เท่าไหร่ เพราะมิยุกิยังคงได้เข้ารับการศึกษาอย่างดี เธอเรียนจบมาจากมหาวิทยาลัยโตเกียว มีอาชีพเป็นพยาบาล และแต่งงานมีสามี จนเมื่อเธออายุได้ 43 ปี ในปี 1940 มิยุกิที่ทำงานเป็นพยาบาลผดุงครรภ์ของโรงพยาบาลโคโตบุกิ จนได้เลื่อนเป็นผู้อำนวยการ เธอมีเด็กทารกภายใต้การดูแลจำนวนหลายร้อยชีวิต แต่เธอกลับพบว่าตัวเองกำลังเผชิญหน้าอยู่กับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เมื่อในเวลานั้น บรรดาพ่อและแม่ของเด็กทารกตาดำๆที่สุดแสนจะน่าเอ็นดู หลายๆคนนั้นมีฐานะที่ยากจน พวกเขาล้วนขาดประสิทธิภาพในการเลี้ยงดูบุตรของตัวเองอย่างเหมาะสม พวกเขาจำเป็นต้องดิ้นรนหาเงินประทังชีพของตัวเองเสมอ นั่นทำให้เมื่อมีบุตรเพิ่มขึ้นมาอีก ภาระของพวกเขาก็มากขึ้น จนไม่อาจแบกรับได้ไหว ทว่าทางโรงพยาบาลเองก็ไม่ได้มีงบประมาณมารองรับในการดูแลบรรดาเด็กๆ ที่ต่างคลอดออกมาอยู่ภายใต้การดูแลของเธอได้ไหว ไม่มีเงินบริจาค บริการทางสังคม หรือการกุศลใดๆเข้าช่วยเหลือ ดังนั้นมิยุกิจึงเลือกที่จะปล่อยปละละเลยบรรดาเด็กทารก จนบางรายก็หมดลมหายใจลง โดยผู้คนส่วนใหญ่ต่างมองว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติ สภาพแวดล้อมที่อาจยากลำบากต่อการเติบโตทำให้เด็กๆไม่อาจอยู่รอดต่อไปได้ แต่เหล่าพยาบาลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ภายในโรงพยาบาลร่วมกันกับมิยุกินั้น ต่างรู้ดีอยู่แก่ใจ ว่าการละเลยคือสาเหตุที่แท้จริง ซึ่งทำให้เด็กๆต่างจากโลกนี้ไปอย่างไร้หนทางขัดขืน ความละอายใจยังคงติดตรึงในทุกครั้ง พอสะสมนานๆเข้า พยาบาลที่ไม่อาจทนรับเรื่องราวที่รับรู้มาได้ไหว ต่างก็ขอลาออกจากตำแหน่ง ทำการถอนตัวเองออกจากวงจรอันโหดร้ายที่ดำเนินไปอย่างเงียบเชียบ หลังจากนั้น วงจรการกำจัดเด็กของมิยุกิก็ได้เริ่มดำเนินการอย่างเต็มขั้น เธอได้คิดกระทำการหารายได้จากการกำจัดเด็กๆเหล่านี้ โดยเธอกับทาเคชิผู้เป็นสามี ได้พยายามเรียรายเงินจากพ่อแม่ของเด็กด้วยการอ้างว่า ค่าใช้จ่ายที่พวกเขาเก็บจากพ่อแม่ของเด็กนั้น มันเป็นจำนวนเงินที่น้อยกว่าค่าใช้จ่ายที่แท้จริง ในการเลี้ยงดูเด็กๆ ที่พวกเขาไม่ต้องการเหล่านี้ และโดยส่วนมากแล้ว พ่อกับแม่ของเด็กๆ ก็มักจะยอมจ่ายเงินในจำนวนที่มิยุกิและสามีเสนอให้เสมอ เพื่อให้เด็กที่พวกเขาไม่อาจแบกรับภาระเลี้ยงดูได้ไหว ได้รับการดูแลจากผู้อื่นแทน ทั้งที่ความจริงแล้วไม่มีการดูแลอะไรมากมายเป็นพิเศษเลย มีแต่จะทำให้เด็กๆเหล่านั้นสูญหายไปอย่างเสียเปล่า เพราะไม่อาจเติบโตขึ้นมาใช้ชีวิตที่แท้จริงของตัวเองได้ เด็กๆล้วนจากไป โดยมีใบมรณบัตรปลอมๆจากฝีมือของนายแพทย์ชิโร่ นากายามะมารองรับ สำนักงานวอร์ดชินจูกุเพิกเฉยต่อการกระทำของทั้ง3คน นี่คือธุรกิจซึ่งกำเนิดขึ้นมาจากการดิ้นรน พยายามจะล้างปัญหาที่ใหญ่ที่สุดอย่าง การดูแลเด็กทารก ซึ่งล้วนไม่เป็นที่ต้องการของใครเลย เวลาผ่านไปนานหลายปี จำนวนเด็กทารกที่เธอละเลยจนสิ้นลมก็มีมาก และไม่อาจปกปิดได้มิดชิด ในปี 1948 เจ้าหน้าที่ตำรวจ2นายของเขตเซดะ ได้พบต้นตอของกลิ่นเหม็นโฉ่เป็นศพเด็กทารกจำนวน5คน เนื่องจากการที่จู่ๆมาพบศพเด็กแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่ปกติเลยจริงๆ เจ้าหน้าที่ทั้งสองคนจึงได้ทำการนำศพเหล่านั้นส่งพิสูจน์ และเมื่อได้รับการยืนยันแล้วว่า เด็กๆเหล่านั้นไม่ได้สิ้นลมลงด้วยวิถีธรรมชาติ การสืบสวนเพื่อค้นหาที่มาของศพเด็กเหล่านี้จึงได้เริ่มขึ้น จากการเฝ้าสังเกตการสูญหายไปของเด็กทารกในเขตนั้น ท้ายที่สุดแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าจับกุมตัวมิยุกิ พร้อมทาเคชิผู้เป็นสามี และนายแพทย์ชิโร่ นากายามะ ผู้สมรู้ร่วมคิด จากการตรวจสอบต่อไปของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ได้พบว่ายังมีศพเด็กทารกอีกกว่า 40 ศพ ภายในบ้านของพวกเขา และยังมีอีกกว่า 30 ศพอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง จำนวนศพที่ถูกเก็บกู้มาได้ และระยะเวลาในการลงมือกระทำการสังหารเด็กๆ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่อาจระบุจำนวนเด็กทารกที่เสียชีวิต ด้วยน้ำมือของมิยุกิอย่างแน่ชัดได้ เพียงคาดการณ์ว่าเหยื่อของเธอคงมีจำนวนระหว่าง 85 ถึง 169 ราย ค่าประมาณโดยทั่วไปอยู่ที่ 103 ราย การสังหารเด็กๆของเธอนั้นเป็นที่น่าตื่นตะลึงสำหรับผู้คนที่รู้ข่าว ถึงกระนั้นมิยุกิยังได้เรียกร้องว่าถ้าหากการกระทำของเธอมันผิด พ่อแม่ของเด็กๆเหล่านั้นเองที่เต็มใจเพิกเฉยต่อการมีอยู่ของลูกตัวเอง ก็ต้องร่วมรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ทว่าผู้คนในสังคมสมัยนั้นต่างมีความคิดเห็นค้านต่อการเรียกร้องนี้ของมิยุกิ นักเขียนทรงอิทธิพลในสมัยนั้นเองก็ได้ให้ความเห็นค้านต่อเธอ โดยกล่าวว่าการเห็นต่างนี้มันคือการเลือกปฏิบัติอย่างแท้จริง ใครหลายคนมองว่าคู่รักที่ไม่อาจรับผิดชอบต่อชีวิตของลูกพวกเขาได้นั้น ไม่ได้มีความผิดร้ายแรงเท่ากับเธอ ที่เลือกกำจัดเด็กๆเหล่านั้นไปอย่างเด็ดขาด มันคือการตัดสินใจที่เลือดเย็น ส่วนศาลสูงของโตเกียวนั้น มองว่าการกระทำของมิยุกิมันเป็นการละเลยเด็กๆ จนทำให้ถึงแก่ความตาย เป็นข้อบกพร่องที่ไร้เจตนารุนแรง จึงได้พิพากษาจำคุกเธอ 8 ปี สามีของเธอและผู้สมรู้ร่วมคิดอย่างนายแพทย์ชิโร่ นากายามะ ถูกตัดสินโทษจำคุก 4 ปี จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นเริ่มพิจารณากฎหมายเรื่องการทำแท้งให้สามารถดำเนินการไปได้อย่างถูกกฎหมาย เพื่อลดการเพิ่มขึ้นของจำนวนทารกที่ไม่พึงประสงค์ วันที่ 13 กรกฎาคม ปี 1948 ได้มีการจัดตั้งกฎหมายคุ้มครองยูจีนิก ปัจจุบันคือกฎหมายคุ้มครองร่างกายของมารดา และระบบการตรวจสอบระดับชาติสำหรับการผดุงครรภ์ขึ้น วันที่ 24 มิถุนายน ปี 1949 การทำแท้งด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจได้รับการรับรองภายใต้กฎหมายคุ้มครองยูจีนิกในญี่ปุ่น นับว่ารัฐบาลญี่ปุ่นมีความเคลื่อนไหวตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดี ทว่าการเคลื่อนไหวในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายบางอย่างของญี่ปุ่น ยังคงรุนแรงน้อยเกินไปในความรู้สึกของใครหลายคน โดยในปี 1952 มิยุกิและทาเคชิ ทั้งสองคนได้ยื่นอุทธรณ์คำตัดสินของพวกเขาสำเร็จ ศาลสูงโตเกียวเพิกถอนคำพิพากษาเดิม และตัดสินจำคุกมิยุกิ 4 ปี ส่วนทาเคชิต้องจำคุกนาน 2 ปี เรียกได้ว่าโทษทัณฑ์นั้นลดหลั่นจากแต่เดิมลงมามากถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ทั้งที่โทษแต่เดิมนั้นก็นับว่าเบามากอยู่แล้ว หลังการจำคุกครบไปตามระยะเวลาที่กำหนด ทั้ง3คนก็คงออกมาใช้ชีวิตอย่างคนปกติ อาจมีการเปลี่ยนชื่อและนามสกุลเพื่อตั้งตัวใหม่ ดังนั้นวันตายของมิยุกิเองจึงไม่เป็นที่เปิดเผย ไม่มีข้อมูลระบุให้ได้รู้เลยว่าเธอเสียชีวิตจากโลกนี้ไปในช่วงเวลาใด ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของโอนิซาบะ ปีศาจผดุงครรภ์ โดยโอนิซาบะเป็นฉายาที่ใช้เรียกมิยุกิ ผู้อำนวยการสังหารเด็กนับร้อยคน ส่วนตัวแล้วแอดมองว่าปัญหามันเริ่มมาจากการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมของคู่รักในสมัยนั้น เมื่อพวกเขาเองที่เป็นพ่อแม่ยังผดุงชีวิตลูกไว้ไม่ไหว มิยุกิเองก็ยากจะรับมือได้ไหวเช่นกัน มันจึงได้เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นมา อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องยากจะมองข้ามก็คือความยากจน เรื่องเงินเรื่องทองนั้น ทุกคนรู้ดีว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมได้โดยง่าย ทั้งที่มันคือปัจจัยหลักสำคัญในการใช้ชีวิต ในสมัยก่อนนานมาแล้วนั้น อาจมีคำพูดสวยหรูที่ว่า เงินไม่สามารถซื้อความสุขได้ เงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ทว่าในปัจจุบันนี้ก็มีให้เห็นมานักต่อนักแล้วนะคะว่า เงินนั้นคมยิ่งกว่ามีด ตัดพี่ตัดน้อง ตัดพ่อตัดลูก ตัดเป็นตัดตายคน เงินมันก็ทำมาได้แล้ว สิ่งที่แอดมองว่าจะหยุดความคมของเงินเอาไว้ได้ อย่างที่หนึ่งคือสติค่ะ อย่างที่สองก็คือการปล่อยวาง เป็นสองอย่างที่ใช้รับมือกับเรื่องเงินทองทองได้ดีที่สุด แต่ก็ใช่ว่าทั้งสองสิ่งนี้จะมีอยู่ในตัวคนทุกคน และมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคนจะมีมันได้อย่างมั่นคง อย่างนั้นแอดขอเสนออีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ ความขยัน ขยันคิด ขยันทำ หมั่นสร้าง และค่อยๆเก็บหอมรอมริบไป หวังว่าจะมีสักวันนะคะ ที่เงินจะพอกินพอใช้ได้อย่างอิสระ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้อยู่อย่างสบาย กินอิ่มนอนหลับกันทั่วหน้านะคะ ท้ายที่สุดนี้หากคลิปวิดีโอมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ